สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูนอกกรอบพันธุ์หายาก นะครับในคาบนี้คาบ IS นะครับผมนะครับกับนักเรียนนะครับจะได้นะครับ นำนักเรียนนะครับมาเก็บผลผลิต คือผักที่ปลูกไว้ในระยะเวลา2อาทิตย์3อาทิตย์นะครับผักที่พอเก็บได้ขายนะครับซึ่งวิชา IS เป็นกระบวนการเหมือนวิจัยเลยนะครับให้เด็กเด็กตั้งหน่วยชื่อนะครับกระบวนการวัตถุประสงค์ปัญหาที่เกิดขึ้นระยะดำเนินงานนะครับเป็นคล้ายๆวิจัยเลยนะครับเกิดทำให้เกิดปัญหาเด็กแก้ไขเองนะครับวันนี้ก็เก็บผลผลิตนะครับผักชีนะครับ เอาไปขายนะครับเด็กก็เกิดกระบวนการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไปดูเด็กกันครับนะครับกำลังเก็บผักชีนะครับเพื่อจำหน่าย นะครับ กำลังชั่งกันนะครับ กำลังชั่งนะครับเป็นกระบวนการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะขาดทุนหรือได้กำไรก็ไม่เป็นไรนะครับให้เกิดกระบวนการเรียนรู้นะครับ
ถึง2 ขีดยัง ผักชีนะ แค่นี้1 2 ขีด แค่นั้น1 2 อุ้ยดูมัน
ผักชีนี้ขายไงนะเนี่ย
2 ขีด 10 บาทค่ะ
2 ขีด 10 บาทนะครับ แปลงของผักคะน้านะครับ ที่ นะครับรอให้มันโตแล้วก็จะได้จำหน่าย นะครับบรรยากาศนะครับในสวนผักนะครับ ซึ่งจะมีผักหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น ผักบุ้ง นะครับ อันนี้ก็เป็นพริก นะครับ เป็นการปลูกนะครับ ของวิชา IS นะครับ อันนี้ก็ นะครับ กาดขาวก็มีนะครับ ฝึกให้เรียนมีความรับผิดชอบ นะครับ อันนี้ก็ล้างผักชีอยู่นะครับ อ้าวเดี๋ยวได้อาบน้ำใหม่แล้วนะ ครับก็สนุกสนานกันไปนะครับการเรียนรู้นะครับ
หิวแล้ว
ล้างให้สะอาดนะ
ยังไม่สะอาดเมื่อกี้ ของเองยังไม่สะอาดเอามาลงใหม่
เอาไอ้ล้าง
เองล้าง
เดือนหนึ่งเหรอผักชีเนี่ย ตั้งแต่ปลูกอะนะ
ค่ะเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่ง ถือว่าราคาดีไหม10 บาทเนี่ย ดีเลย ไอ้ครั้งที่แล้วขายได้กี่บาท
ครั้งที่แล้วเอาไป5 ถุงก็ได้ถุงละ10 บาทก็ได้50 บาท
50รวมทั้งหมดที่เราขาย
ได้150 บาท
150 บาท150 บาทได้แบ่งไงที่ครูไม้ว่าแบ่ง
ก็แบ่งให้เจ้าของกลุ่มค่ะ แล้วก็แบ่งเจ้าของกลุ่มก็เอาไปขายห้าถุงก็ เป็นเงินห้อง30เงินแล้วก็เอาให้เจ้าของแปลง20 บาท
อ๋อ
ห้อง20
แล้วได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายไหมเนี่ย
ค่ะทำค่ะ
อ๋อ เงินห้องนี้ออกอย่างเดียวขายของก็ขาดทุนออกอย่างเดียวไม่มีเข้าเลยดีแล้วยังมีเงินเข้าอยู่
เป็นยังไงนี้อย่างไร
เอาไปกิโลเนี่ยผักเนี่ยผักชีเนี่ย
ก็ถอนตั้งแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ
อ๋อครับ ลองชั่งใหม่รอบนึง
โอ้เลย
เท่าไหร่ไม่ทีแรกมันเท่าไหร่โลนึงไม่ใช่หรือเท่าไหร่แก
ตอนนี้
นี่5 ขีดเหรอ 10 ขีด <laughs> วะ
ทำถุงละ2 ขีด
ก็สองขีดต้องอยู่ตรงนี้ใช่เหรอ ใช่ไหม
ดูยังไงวะ
500 กรัมคือ5
อ่า
ขีดด้วยอันนี้คือ5 ขีด
เอ็งเห็นขีดยาวๆไหมล่ะนะ
1 ขีด 2 อันนี้3 ขีด
3 ขีด
อันนี้3 ขีด
ขีดยาวๆ
เราต้องเราคัดออกให้เหลือ2 ขีด
ก็ให้เหลือ2 ขีดเหรอครับ
ใช่ทำถุงละ2
ใส่ถุงเลยครับ บรรจุใส่ถุงเลย
ยังอีกนิดนึง เอา2 ขีดนะแถมอีกนิดนึงไม่เป็นไรหรอก
ต้องลดแล้วนะแปลง
แป้งใครเอามานะพวกเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยตรงนี้เหรอครับ
เราที่เหลือเนี่ย
ที่เหลือเดี๋ยวเอารวมไว้ก่อนล้อม
ได้ ไม่เราไม่ได้ถอนแบบปลูกเองเราถอนแบบเนี้ย
ไอ้เจ้าของแปลงของใครเนี่ยไผ่หรือ
ต้นสองต้น
นะครับ
แปลงนี้เหรอคะ
ใช่ อ๋อ
แปลงนี้แปลง ส่วนแปลงไผ่แปลงสุดท้าย แปลงไผ่ ขายไปหมดแล้ว 3 ขีด อันนี้2 ขีด อันนี้ของแปลงไหนอ่ะ
เนี่ยแปลงนี้แหละ นี่ไงโอ้โห
เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำแล้วก็เอามารวมกันนะ จับใส่ถุง
คลิปนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ